เกาหลีใต้ตัดสินใจคว่ำบาตรทางการเงินเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชาหรือไม่ คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ เมื่อเหตุการณ์การลักพาตัวและการหลอกลวงที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชาเพิ่มมากขึ้นทางการเกาหลีใต้กำลังพิจารณามาตรการที่รุนแรงที่สุดคือการคว่ำบาตรทางการเงิน ซึ่งอาจนำไปสู่การอายัดทรัพย์สินและการสกัดกั้นธุรกรรมทางการเงินของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายเหล่านี้รวมถึงสกุลเงินดิจิทัลด้วยคาดว่าทางการจะมีคำตัดสินในช่วงปลายเดือนนี้แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเกาหลีใต้ถึงต้องเปลี่ยนแปลงท่าทีจากการใช้วิธีทางการทูตมากกว่าเป็นการใช้มาตรการทางการเงินที่รุนแรง และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไปว่าการกระทำนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้กับเครือข่ายอาชญากรรมที่ซับซ้อนและกระจายทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดหน่วยงานข่าวกรองทางการเงิน FIU ของเกาหลีใต้ไม่ได้จำกัดการสอบสวนเพียงเครือข่ายในกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังวางแผนขยายการสอบสวนกิจกรรมการฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัลทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเกาหลีใต้รุนแรงในการต่อสู้กับอาชญากรรมทางการเงินและการฟอกเงินที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในภูมิภาค และนี่คือส่วนที่อาจทำให้คุณต้องการอ่านต่อเพียงสัปดาห์ที่แล้วสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรได้ประกาศร่วมกันคว่ำบาตรกลุ่มบริษัท Prince Group และ Huione Group ในกัมพูชา ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ การฟอกเงินและการฉ้อโกงทางไซเบอร์ขนาดใหญ่กระทรวงการคลังสหรัฐได้กำหนดให้ Prince Group เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และได้ฟ้องร้องเฉินจื้อประธานและ CEO ชาวจีนในข้อหาฉ้อโกงทางการเงินออนไลน์และการฟอกเงินขณะที่ฮุยวันกรุ๊ปก็ถูกตัดออกจากระบบการเงินของสหรัฐด้วยเช่นกัน คำถามที่น่าสนใจคือการกระทำของเกาหลีใต้จะสามารถแก้ไขปัญหาเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชาได้หรือไม่ หรือเป็นเพียงการแก้ไขอาการโดยไม่สัมผัสสาเหตุ คุณคิดยังไง มาร่วมอภิปรายในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ